ครับ ผมสวัสดีครับวันนี้ นะครับช่องสบายสบายนะครับตามใจครูจงรักนะครับ วันนี้เราจะมาทำ ฮอร์โมนนะครับ สำหรับเร่งยอดเร่งรากนะครับในทุเรียนเล็กนะครับเป็นเคมีแต่เป็นอินทรีย์นะครับ อันนี้คือยาพารานะครับ5เม็ด อันนี้ เครื่องดื่มชูกำลังนะครับยี่ห้อใดก็ได้นะครับก็ครึ่งขวดนะครับแล้วก็ ที่ผมใช้ประจำก็คือมีน้ำยาเร่งรากนะครับ ก็ขั้นตอนไม่ยากนะครับก็ ยาพารานะครับ5เม็ดก็ ใส่ลงในขวดเลยนะครับ นะครับแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับผม ง่ายๆนะครับ ก็ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ จนกว่ายาพารามัน จะละลายแตกละเอียดนะครับแล้วค่อยนำไปใช้นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ ครึ่งขวดนะครับ อันนี้ก็ประมาณสัก20 ซีซีนะครับก็ ต่อน้ำก็ประมาณสัก20 ลิตรนะครับก็ฉีดพ่นตอนเช้านะครับอันนี้เดี๋ยวเราไปฉีดกันนะครับตอนเช้า ครับ จริงๆแล้วผมไม่ได้มั่วนะครับจริงๆสูตร น้ำยา อะไรน้ำยา เร่งรากนะครับหรือกับอันเนี้ยนะครับ M100 กับยาพารานี่นะครับจริงๆแล้ว ถ้าไปถาม คนที่ทำ พานใบตองนะครับจะรู้สรรพคุณมันดีนะครับเพราะว่าถ้าเขาต้องการให้ใบกล้วย นะครับที่เอามาทำพานเนี่ยมันเขียวเข้ม อยู่ได้นานนะครับเขาก็จะใช้ยาพารา กับ เครื่องดื่มชูกำลังนะครับแช่ ที่ใบตองแช่ที่ดอกไม้ ที่เขาจะมาทำพานนะครับเพื่อให้มันเกิด ความเขียวความเข้มอยู่ได้นานนะครับนี่คือวิธีการของเขานะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยเอามาลองมาใช้ร่วม กับทุเรียนที่จริงผมเคยใช้มานานแล้วนะครับใช้มาประมาณสัก2 ปีที่แล้วนะครับ แต่ก่อน ก็เลยลองใช้ดูแล้วมันก็ได้ผลนะครับหนึ่งช่วยให้ต้นไม้ที่ อ่อนแอนะครับกระตุ้นเท่ากับว่าเราเป็นเขาเรียกว่า เป็นฮอร์โมนนะครับไปกระตุ้นฮอร์โมนก็คือสารเคมีนะครับไปกระตุ้น แต่ตัวนี้เป็นสารเคมีเป็นอินทรีย์ชีวพันธุ์นะครับ ที่ไม่เป็นอันตรายต่อพืชคนและสัตว์นะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้ได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ทดแทนนะครับ ก็ถามว่าประหยัดไหมก็เครื่องดื่มชูกำลังตอนนี้ก็ครึ่งขวดก็6 บาทนะครับพาราก็5เม็ด ก็ตีไป ประมาณสัก5เม็ดก็2 บาทเนาะก็ตก ชุดหนึ่งก็ประมาณ8 บาทนะครับก็ถือว่าเอาฉีดได้ประมาณสัก 50-60 ต้นนะครับถ้าทุเรียนเล็กก็ถือว่าก็อยู่ในขั้นประหยัดอยู่นะครับแล้วก็หาใช้ได้ง่ายทำได้เองนะครับนี่คือข้อดีของมันนะครับ ครับตอนนี้ยาพารานะครับที่ผมเอาแช่ในเครื่องดื่มนะครับตอนนี้ก็น่าจะละลายดีแล้วนะครับประมาณ1คืนเนาะ นะครับที่ทำไว้ ก็สูตรนี้ก็จะเป็นฮอร์โมนสูตรพิเศษนะครับสำหรับสวนผมนะครับก็จะมียาพารา และก็เครื่องดื่มชูกำลังนะครับอันนี้ยาพารานี่ผมทำไว้นะครับเอาละลายไว้นะครับกับเครื่องดื่ม ยาพารา5เม็ดนะครับ เครื่องดื่มชูกำลัง นะครับยี่ห้อใดก็ได้นะครับครึ่งขวดนะครับสำหรับผม แล้วก็ <coughs> น้ำยาเร่งรากนะครับ ยาเร่งราก อันนี้ผมจะเอาใช้2ฝานะครับ2ฝา นะครับ นี่2ฝานะครับ นะครับนี่2ฝานะครับแก้วนี้เป็นแก้วกินน้ำผมนะครับ ดูว่าผม กล้ามากนะครับ สูตรนี้นะครับตัวนี้ผมจะ แบ่งเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนหนึ่ง ก็จะไปฉีดพ่นเลยนะครับนี่ส่วนหนึ่งก็จะไปฉีด เอาฉีดพ่นนะครับก็คือเอาใส่ถังเลยนะครับนี่ นะครับดูนะครับ อันนี้ใส่ถังนะครับผมจะไปฉีดเลย ถัง15 20 ลิตรนะครับส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เหลือ นะครับนี่ดูว่ามันเหลือไหมในขวดเยอะไหม อันนี้ผมจะไปเอาอันนี้ผมจะไปลดที่โคนเลยนะครับนี่ สำหรับต้นไหนที่มันดูแล้ว มันแตกยอดยากๆหน่อยเติมไอ้นี่อีกสักฝา น้ำยาเล็กรากนะครับ มันมีหลายต้นนะครับที่มันไม่ยอม ทำงานเลยนะครับตอนนี้ยอดไม่เร่งเลยเนี่ยเป็นฮอร์โมนสูตรพิเศษสำหรับผมนะครับ เร่งรากเร่งยอดนะครับ เที่ยวก่อนเราพยายาม เอาหลายตัวแล้วมาเร่งมันนะครับมันก็ไม่ไปไม่มานะครับเพื่อนๆผมก็เลยใช้ตัวนี้เลย สูตรพิเศษผมนะครับเนี่ย แก้วกินน้ำนะครับแสดงว่าผมมั่นใจมากว่ามัน สะอาดปลอดภัยนะครับ นี่สูตรผมนะครับอันนี้ผมจะไปลดเลยนะครับต้นไหนที่มัน ที่เป็นยังไม่แตกยอดนะครับปีนี้ ส่วนสำหรับ <coughs> นะครับอยากขออนุญาตนะครับ ตัวนี้ผมก็จะเติมน้ำขี้เถ้านะครับสำหรับตัวที่ไปฉีดนะครับ ผมจะเติมน้ำขี้เถ้านะครับ ไปด้วยนะครับอันนี้ของผม สูตรผมนะครับน้ำขี้เถ้า ต้องมีนะครับต้องมี ผมต้องมีนะครับน้ำขี้เถ้า กระตุ้น อันนี้ลดโคนเลยนะครับต้นไหนที่มันดื้อๆทุเรียนเล็ก ต้นไหนดื้อๆนะครับก็ใส่ไปปริมาณเยอะเหมือนกันนะครับนี่ ต้นไหนมันดื้อๆเอานี่เลยนะครับจัดมันเลยนะครับ เดี๋ยวล้างเขาก่อน ล้างแก้ว นี่ครับ ทีนี้นะครับนี่เสร็จแล้วนะครับนี่น้ำยา เร่งรากเร่งยอดสูตรเร็วทะลุนรกเลยนะครับนี่ เร็วทะลุนรกทะลุโลกไปเลยนะครับสูตรนี้เดี๋ยวไปลองกันนะครับที่สวน นะครับ นี่คือต้นทุเรียนที่ดื้อที่สุดนะครับในสวนแต่ก็ผมราดไป2รอบนะครับนี่เริ่มยอดมาแล้วนะครับนี่ ราดไป2รอบก็คือแต่ก่อนใช้เฉพาะ น้ำยาเร่งรากกับฮิวมิกนะครับตัวนี้ใช้ทั้งฮิวมิก ใช้ทั้งน้ำยาเร่งรากทีนี้มาเจอสูตรพิเศษหน่อย มาแล้วนะครับนี่ยอดปลายยอดเริ่มมานะครับ คาดการณ์ได้ว่าต้นนี้นะครับ รดที่โคนนะครับ ผมคาดการณ์ไว้เลยว่าพอยอดมาปุ๊บ ใบพวกนี้มันอายุมากๆมันจะสลัดทิ้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องดูแลรักษาอย่างดีนะครับตัวนี้ นะครับ ทีนี้ทุเรียน เคง ก็ลดได้นะครับนี่ เป็นไงครับทุเรียนเข่งผม เป็นไงครับทุเรียนเข่งยอด เดินนะครับหลายคนเป็นห่วงว่าผมทำแล้ว ไม่รอดนะครับขอบคุณมาก นี่ครับอีกต้นหนึ่ง นี่นะครับทุเรียนเข่ง อีกต้นหนึ่งนะครับทุเรียนเข่งลดเลยนะครับ ครูจงระดับครูจงรัก ไม่กลัวอยู่แล้วนะครับอันต้นนี้ก็ดื้อนะครับนี่ อันนี้เริ่มมาแล้วนะครับยอดนี่มาแล้ว ต้นนี้ดื้อๆนะครับพวกนี้ลดที่รากเลยโคนเลยนะครับอัดเข้าไป นะครับ เป็นไงครับเจอสูตรผม นะครับเพราะฉะนั้นหวังว่าเพื่อนๆที่ปลูกทุเรียนแล้วยอดไม่เดิน ก็คือรากมันไม่ขยับนะครับเพราะฉะนั้นก็ ฝากสูตรนี้ไว้นะครับ สูตรของเรานะครับที่สวนนะครับสบายสบาย ตามใจครูจงรักและก็ช่อง สบายสบายตามใจคุณครูจงรักนะครับอันนี้คือน้ำยา พูดง่ายๆก็คือเป็นฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนนะครับก็ มาจากพวกเคมีแต่เป็นเคมีที่ไม่อันตรายต่อคนพืชสัตว์เน้นที่เราทำเน้นที่ทุเรียนอินทรีย์นะครับ เพราะนั้น ก็ ฝากช่องให้เพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับสวัสดีครับ